บาทนะคะ หมุน
เออ คุณเคยเล่นไหมครับเนี่ย กินเหรียญอย่าบอกนะครับว่ากินเหรียญเนี่ย เติมเลยครับ เอ้า เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องใส่เหรียญ เมื่อไหร่
เฮ้ยก็เหรียญผ่าน10 บาทอันเดียวนี่ไง1 เหรียญจะได้รับ10
เออ
ถึง 13 เม็ด
เดี๋ยวนะครับเราต้องอัดคลิปนะเพราะว่า
เฮ้ย เอาไทยมันกินอีกเหรอ
ถ้ากินเราจะได้บอกเขาไหมครับดูอันนี้10 บาทลองหยอดไปอีกเหรียญ เดี๋ยวใส่ให้ดูหยอดจริงไหม
นี่นะคะเหรียญ10 นะคะ
หยอดให้เห็นหน่อยให้เห็นหน่อย โอเค
เอานี่แน่ดังเลย อุ้ย
เอา
ออกอะงงอะ
หมุนนี่หมุนนี่
แต่ตะกี้มันกินน่ะวะ
เอาเฮ้ยแล้วลงมาแค่นั้นเหรอ
เออ
เฮ้ยลงมา2-3 เม็ดนี่นะ ลงมากี่เม็ดเนี่ย
นี่ไง
ลงมากี่เม็ดอ่ะ
10 กว่าเม็ดนี่ไงแต่ว่าตะกี้มันกินเหรียญอะ
อ๋อเอ อว่ะ เศร้าเลยกินเหรียญกินไป13 เม็ดโอ้ยเศร้าเศร้า
ไม่เป็นไรหรอก
เลยลองของไว้ <laughs> ล้วงเอา